มาค่ะ รีวิวขนมที่ซื้อจากร้านคีโตลับๆอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่คีโตลับๆคีโต Secret Secret คีโต หรือว่าร้านลับคีโตนี่ ซื้อเยอะมากซื้อเยอะมากจนมีแถมเลยจ้า อันนี้คืออันแถมนะคะ นี่อันนี้เป็นโล อันนี้เป็นเค้กหน้าไหม้ค่ะ อันนี้เป็นวานิลาครีมสดค่ะ อันนี้เป็นขนมปังไข่ขาวนะคะ อันนี้เป็น อ่า เป็นเค้กกาแฟค่ะ นี่เป็น อ่า ช็อกฝัดนะคะ แล้วนี่ก็เป็น นมสตรอเบอรี่คีโต หนังปลากรอบนะคะ พอดีเราอยากทำแกงมัสมั่น เราก็เลยมาซื้อพริกแกงมัสมั่น เส้นบุกกลมค่ะ แล้วก็เอาวุ้นวุ้นเส้นน้ำมะพร้าวไปด้วยเผื่อหิวหวานติดตู้เย็นไว้ แล้วก็กุนเชียงคีโตค่ะ แล้วนี่ก็บะหมี่ผักขมคีโตนะคะ วันนี้ช็อปไปเยอะมาก ช็อปจนมีแถมเลยค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ ร้านลับคีโตค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชิมอันนี้ ชิมตัวแถม เพราะว่าหนึ่งมันเป็นโปรโมชั่นออนไลน์ของเขา ซื้อครบ สองร้อยห้าสิบ หมายถึงตัวขนมนะคะ ก็จะมีแถมพอดีเราซื้อตัวขนมเนี่ยมันเกิน สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมมันก็เกินหลายร้อยละเราก็เลยได้ขนมตัวนี้มาสองตัวอีกอย่างหนึ่ง คือต้องรีบทานเพราะว่ามันอยู่ได้ไม่กี่วันแล้วมันจะหมดอายุ คือตั้งใจจริงอ่ะจะมากินนี่นะ โรลวานิลา คืออยากกินมากแต่ว่าด้วยความที่เขาแถมตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินตัวนี้กัน ไปค่ะ อิ่มอร่อย ไม่อ้วนไม่รู้สึกผิด ต้องทานขนมคีโตค่ะ